สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแป้งแล้วก็ช่อง PM Ford นะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Standard Cab นั่นเอง คันนี้นะคะคือ Standard Cab XL เครื่อง 2,000 นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็น 4x4 ด้วยขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัว 4x4 นะคะเขาก็มาพร้อมกับทรงยกสูงแบบนี้เลยนะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วย แต่งอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคันนี้เนี่ยติดสกู๊ปฝากระโปรงเพิ่มนะ สกู๊ปฝากระโปรงคันนี้เป็นสีดำตัดกับสีดำด้านดำเงาตัดดำด้านแบบนี้นะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลย แล้วก็มีในส่วนของแรดนะคะ เป็นตัว3มิติตรงนี้ค่ะ ถัดลงมาที่ด้านล่าง เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นทรง FORD ทรง Raptor แบบนี้ มีไฟ LED ให้ 3 จุดเลยค่ะ และ signature ของตัว Next Gen นะคะ ก็คือไฟหน้าของเขาเลย ไฟหน้าใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นไฟแบบ multi-reflector ด้วยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างเห็นกันชนหน้าสีแบบดำด้านแบบนี้นะคะ ตัว Standard Cab เนี่ยเขามาพร้อมกับกันชนหน้าสีดำด้านแบบนี้เลย ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเป็นสีขาวหรือว่าสีบรอนซ์นะคะ ก็จะได้กันชนหน้าสีดำด้านแบบนี้ไปเลยนะคะ ต่อไปที่ด้านข้างนี่ติดคิ้วล้อเพิ่มนะคะ ขนาด 6 นิ้วใหญ่ ๆ แบบนี้เลยมาพร้อมกับหมุดหลอกแบบนี้ด้วยนะคะ มาดูกันที่แม็กแล้วก็ยางของคันนี้นะคะ นี่ตัวนี้ได้เปลี่ยนแม็กแล้วก็ยางใหม่นะแม็กของเขาจะเป็นขอบ 16 นะคะ ลายหยดน้ำสีดำด้าน ส่วนยางเนี่ยจะเป็นของไซหลุนนะคะ สเปคยาง 265 70 R16 ค่ะ มือเปิดตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำด้านนะ เราติดครอบมือเปิดเข้าไปเพิ่มนะคะ แล้วก็มีในส่วนของคิ้วกันสาดเข้าไปเพิ่มด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีโลโก้ฟอร์ดใหญ่ๆ แบบนี้เลย นี่ตรงนี้มีตัวอักษรอะคริลิกนะคะ เป็น 4x4 แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากออกรถที่เขาสามารถขนของได้เยอะๆ เน้นขนของนะคะ แป้งก็แนะนำเป็นตัว Standard Cab คันนี้เลยค่ะ เพราะว่ากระบะของเขาเนี่ยกว้างมากๆเลย
ตอนนึกว่าจะเปิดให้ดู
ตอนนี้นะคะแป้งอยู่ข้างในรถแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าออกตัว Standard Cab ไปเนี่ยแล้วจะนั่งไม่สบาย เปลี่ยนความคิดได้เลย แป้งได้ลองนั่งแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องนำคันนี้เนี่ยไปส่งให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ บอกเลยว่า feel การนั่ง feel การขับข้างในเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัว XL XL Plus เลยนะคะ feel การนั่งอ่ะดีมาก แล้วก็ไม่ได้มีความแบบกระดอนเลยแบบนุ่มสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันข้างในเนี่ยเขามีมาให้แบบครบๆเลยนะคะ หน้าจอก็ใหญ่แบบนี้เลยนี่สุดยอดมากๆนะคะ เรียกได้ว่าออกแค่ตัว Standard Cab เนี่ยก็ได้ไปครบทุกอย่างแล้วนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับตัว Standard Cab XL 4x4 ที่แป้งพามาชมกันวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PM Ford ให้กับเราด้วยนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยอยากซื้อรถ Ford นะคะ ก็สามารถติดต่อแป้งมาตามที่อยู่ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ เพียบเลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ